สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวแผนนะครับที่ผมใช้ไต่ rank หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บวกบวกนะครับผมก็อยู่อันดับประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับของเซิร์ฟเวอร์แผนนี้นะครับเป็นแผน สี่ สอง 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 นะครับเป็นแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะเพราะว่ากลางรับจะยืนต่ำมากๆนะครับและอีกอย่างนะครับแผนนี้ผมเพิ่งเอาไปเล่นรีวิวชุดเกมรับไปนะครับโคตรแน่นแน่นอนนะครับ มาดูนะครับแผนนี้นะครับเลื่อนมาที่ล่างสุดครับแล้วไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับอันนี้นะครับ France นะครับติ๊กเลย กดออกมาครับแล้วก็ไปที่โค้ชนะครับแล้วก็ change formation นะครับแล้วก็ default นะครับก็คือการ เลือกโค้ชที่แผนที่โค้ชที่ทีมนั้นนะครับผมใช้อยู่นั่นเองนะครับก็ปรับนะครับให้จิลเบโตซิวาเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับเป็นตัวรับสองตัวนั่นเองนะครับแผนนี้เล่นไม่ยากนะครับบทบาทสำคัญน่าจะอยู่ที่ เอส เอส แล้วก็ ซี เอฟ นะครับส่วนตัวปีกนี่เอาไว้คอยลำเลียงบอลแล้วก็ตัดเข้ามายิงในบางจังหวะนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดวิธีการใช้หรือจังหวะการเล่นใน rank นะครับผมส่วนแผนนี้ก็อยากได้จัดตามแล้วไปลองดูกันครับผม Let's go CookieLand Shop เพจรับเติมเกม eFootball ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund และยังมีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire หรือ เอฟ ซี Mobile ก็มีให้เลือกเติมเพจแท้ของดีต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนั้น มาครับแต่เรามาจับคู่ ranking กันครับตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับอันดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ของเซิร์ฟนะครับก็เป็นแผนนี้นะที่ใช้ขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ ranking มัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับใช้แผนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะยาวมาเลยนะครับซึ่งทำให้ผมได้รู้จุดเด่นจุดด้อยของแผนนี้ซะส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องเกมรับนะครับโคตรแน่นนะยิ่งเป็นกลางรับอย่างโอ้โหเจอ rank พันสองเอ้ยอันดับ สองพัน ว่ะนะครับตอนนี้เจอตึงนะครับก็อย่างเช่นเกมรับนะผมจะมีสองตัวจิลเบโตซิวากับวีล่านะครับโอ้โหแล้วฝั่งเขามาเป็นจิลเบโตแล้วก็ ไอ้นี่ชื่ออะไรนะเอนโซเฟอร์นันเดสนะโอ้โหทีมเขาไม่ได้ไม่ได้ด้อยกับผมเลยนะ โอ้แค่ทีมเขานี่ก็โหดเอาเรื่องนะครับผม มาเดี๋ยวดูทีมเรากันบ้างนะครับกลางรับนะครับเกมรับเป็นจุดเด่นของผมนะครับเกมรุกนะครับจะเด่นที่เมสซี่เพราะว่าเจ้าเมสซี่ร่างนี้ สองพันสิบห้า เนี่ยคือโหดและโกงมากเพราะว่าเจ้าตัวนี้เล่นได้สองเท้านะครับยิงแรงยิงคมนะครับเร็วคล่องนะครับ เสียอ่ะข้อเสียหลักๆเลยคือมงไม่ได้แล้วก็ตัวเล็กนะครับแต่ข้อดีของมันเยอะเกินนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่โกงมากๆตัวหนึ่งเลยถ้าจริงๆผมจะแนะนำว่าถ้าตัวไหนควรมีในทีมควรเป็นเมสซี่ตัวนี้นะครับเล่นตำแหน่งกลางรุกหรือกองหน้านี่คือโกงมากๆพลิกยิงยังไงก็เข้านะครับมาครับ มาดูกัน ฝั่งเขาครับจะได้เริ่มเคลียร์ก่อนอ้าวไม่ใช่เรานี่หว่าเออ <laughs> ฝั่งเราครับเริ่มเคลียร์ก่อนครับมา ทีมบัปเป้ครับ
In this neck of the woods,
เกมรุกครับมีปีก นะครับนี่ครับเน็ตเวดลากเข้ามาลองสัดไก่ลูกนี้ทักทายไปก่อนครับโอ้โดดเซฟแล้วจังหวะนี้วินิจูปาดมา
it surely must be.
เนตเวดยิงอีกลูกหนึ่งเรียบร้อยครับ
Skims and a second time!
หนึ่งศูนย์ ครับจากพา เวลเนต
Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
เวดครับโอ้ปีก connection ว่ะ ลูกแรกมาโดดเซฟโอ้ โหอย่างสวยเลย ดีดเป็นกุ้งเลยนะครับยิงลูกนี้เรียบร้อย ครับหนึ่ง
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find him, I think
ศูนย์ จาก พาเวลเนตเวด ครับโอ้โห
it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
เป็นไง บ้างครับ แผน นี้ปีกอาจจะ ยืนต่ำก็จริง นะแต่ว่าสำหรับผม
I think he's a bit unlucky in that instance.
ผมว่ามันไม่ค่อยมี ปัญหาเท่าไหร่มันขึ้นสุดอ่ะมันมันมันเติมมันเติมช้าแต่ว่ามันมีความเร็วและความคล่องนะสำหรับผมมันจะใช้ปีกลากเลื้อยบ่อยนะครับเพื่อตัดเข้าไปยิงในแล้วก็ยิงไกลๆนะครับเพราะว่า
So, a breakthrough already. And he's intervened well there.
มองว่าตัวที่ยิงไกลได้มันเมต้า เนี้ยยิงไกลมันค่อนข้างที่จะโหดนะ
So what can they make of this?
มาดูกันครับเกมรับ
Footballing width usually identifies with running room.
กลางรับ มีสอง ตัวนะเราดูเกมรับกันอ้าว
It's in!
เรียบร้อยฮะโดนยิง
They're level!
เอ้าโดนยิงง่ายจังวะ
Level in a trice!
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อืมโอเค
Well, if ever you want to see a lesson in responding to a deficit,
ก็จุดเด่นของผมก็คือเกมรับนะครับเกมรับมันแน่นนะแต่
that's it. Their heads didn't drop,
ว่าเมื่อกี้นี้ไม่รู้
and now their chins are up.
ทำไม นะครับโดนง่ายเหลือเกินเอ็มบัปเป้ครับ
The breakaway clinical and...
พลิกมาสัดไก่ลูกนี้ดูด้วยซ้ายเอ้าเข้าอีกแล้วครับโอ้คมจัดครับ เกมรุกผมก็จะใช้ความสามารถของนักเตะซะส่วนใหญ่นะครับพลิก
He's got himself an absolute peach.
คลึงแล้วก็ยิงไกลนะครับก็มาดูในแต่ละจังหวะที่ผมได้นะครับดีขึ้นมาเอ็มบัปเป้หาช่องดีจัดนะ
They're back in front. He just absolutely speared that in.
ครับ รอเมสซี่ ครับกระชากมา
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
โอ้โหแล้ว
It would have taken something really special to keep that out.
ติดลูเบนดิอาสไงมัน เลยไปไม่ได้ครับตัวมันใหญ่โอเคแต่บอลได้ครับนี่ครับกลางรับของเราจิปโตซิบาครับปาดมาเมสซี่เมสซี่วิ่งสอดมาแล้วเอาเรียบร้อยครับโอ้โห
So we have a breakthrough. It's in!
เมสซี่หาช่องดีนะครับ เอส เอส
And again, they simply do not know what has hit them.
ก็ประมาณนี้เลย ครับเล่นอยู่สองตัวนะ ข้างหน้าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันข้างหน้าสองตัวนี้ไปไม่ได้ก็ออก
Really tidily gathered and ultimately a more than tidy finish.
ปีกนะครับตัดบอลได้อีกแล้ว ครับทำไมเขาเล่นโลกจังเลย
Well, his appreciation of space then was absolutely exceptional.
มาเราตัดได้อีกครั้งหนึ่ง ครับ ขึ้นมาถึงเมสซี่หรือเปล่าถึงอยู่นะ
A moving genius.
โอเคครับเมสซี่ เมสซี่แทงช่องมาไม่ ผ่านครับโอ้โห
Well, that has changed the dynamic somewhat.
โดนตัดบอลไปได้ แล้วจังหวะเขาสวนมาบ้าง ครับ
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
กลางรับของเราจิบโตซิวาจะยืน ต่ำนะเป็นตัวไอเคิล แมนนะครับ มันจะ ชอบ
There could be more on the way.
รอดัก นะครับนี่ดักได้ครับบาเลนซี่สวยครับไอ้บาเลนซี่หรือเน็ตไอ้หรือเอ็นมาดินี่วะ มาดินี่ดินะ ครับผมผมมันฟูๆ
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
เหมือนกันนะครับ โอเคไปครับเน็ตเวด ดีขึ้นหน้ามาเ อ็มบัปเป้ไม่ถึงครับ
And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
จังหวะโดนสวนมาครับ มา จิบโตซิบา ครับออกมาบาเรล่าไว้ขึ้นหน้ามาครับเอ็มบัปเป้โดนมาดินี่ตัดบอลได้ครับ แล้วมาครับเมส ซี่
Now looking to orchestrate a counter.
สวยเอ็มบัปเป้วีซุส
Vinicius Junior.
สวยแคนเดล่าแคนเดล่าเลี้ยงกินแดงขึ้นมาด้านข้างครับแล้ว
Candela.
จ่ายขึ้นหน้ามาเลียวเนลเมสซี่พลิกแล้วหามุมยิงด้วยซ้ายอุ้ยนึกว่าเข้าไปแล้วไอ้ขวานี่หว่า
Good spot, he's seen the run.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยพากมั่ว
And he's there to make a great save.
ซั่วเลยวันนี้
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ไอ้จังหวะพลิกของเมสซี่ยัง สวยนะมันเซฟได้ไงวะเนี่ย ยิงขวาครับมันปั่นไม่ค่อยแรงนะถ้าปั่นแรง กว่านี้อาจจะ
And we have our very first corner.
รับไม่ได้เนี่ย อันนี้มันปั่นเบาไปหน่อยครับ มาครับเล่นสั้นครับลูก สูตรครับคันเดล่าเอ็มบัปเป้บาเบ้บาเบ้
They've played it short.
ความเร็วบา
Well, now here's a good battle, bicep to bicep.
เบ้ พลิกกลับมาลูกนี้แล้วเปิด มงมา
Hit into the middle.
เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ได้แล้วจังหวะนี้ดีดมาเมสซี่
That is a brilliant interception.
มอนโยเคียงมาได้ เห็นไหมครับขึ้นหน้ามา
Barcelona can start a counter here.
ปาเป้ เมสซี่ครับเมสซี่เลี้ยงกินแดงขึ้นมาเมสซี่โดนครับโอ้โหเยล่าเอาเรื่องจัดนะกลางรับของเราสองตัวแล้วยังได้ด้วยครับดีขึ้น หน้ามาถึงวินิซิอุสดีขึ้นมาโอ้ไม่ถึงแล้วจังหวะโดนสวนอีกแล้วจังหวะเกมรับของเราบ้างครับ
Gently done. Wirtz.
แม่นเหลือเกินครับโอ้โหโดนไมคอนตัดบอลได้ครับ สวยครับเนเวด
Nedved already, of course, on the score sheet.
ปีกครับมีหน้าที่คอยเขาเรียกว่าอะไร อะรับบอลมาแล้วก็รอวิ่ง
It's a pretty loose pass.
ออกข้างเพื่อที่จะเปิดโหม่งบ้างตัดยิงบ้างนะครับ
Looking for the runner. Baresi cuts out the pass.
คือมันมันอธิบายยากอะ รู้สึกว่าแบบเออมันต้องดูที่ความเข้าใจของเรากับนักเตะด้วยนะครับผมเล่นเมสซี่จนผมคิดว่าเออเมสซี่มันต้องเล่นแบบนี้แบบนี้ผมก็คือความชินอะความเคยชินด้วยนะ
Gets his pass away. Yeah.
เมสซี่นะผมแนะนำนะใครจะเล่นเมสซี่นะครับ
Now it's Messi.
หัดคลึงบอลหัดพลิกแล้วก็เลี้ยงบอลให้เป็นนะ
Oh, it's come loose. There will be three minutes added time.
ครับถ้าเลี้ยงเป็นจะโหดมากเมสซี่ยิงเท้าไหนก็คมนะอุ้ยชนเสาเฮ้ยโหเคลียร์
And Messi! Well, he got rid because he was under pressure.
ไปก่อนครับ ครึ่งแรกจะจบหรือยังจานเป่าเหอะโอ้ไม่เป่าโดนจนได้ว่าโอ้ย มันมันสามนาทีนี่ว่าแล้วเคลียร์มาตรงนี้โอเคครับโอ้เรียบร้อย
Now it's Wirtz.
จบครึ่งแรกครับสามประตูต่อหนึ่งครับ
And the half-time whistle goes. Well, it's hard to say whether a two-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but
แต่ต้องบอกว่าครึ่งแรกนี่ ก็ตึงเอา อยู่นะครับ โอกาสบุกเราเยอะ กว่านะครับเรา ยิงไปห้าครั้งสอง เซฟนะฝั่งเขายิง
so far,
สามสาม
I haven't really seen enough to indicate that the opposition can come out in the second half
ครั้งนะ เออมี เป็นประตูหนึ่ง ประตูนะครับ
and improve
มานำดูครึ่งหลังกันนะครับว่า
to that degree.
เรา จะ
Italy head in for half-time with a three one lead.
จะผลิต สกอร์เพิ่มได้ ไหมหรือเขาจะแก้เกมมา เพื่อพลิกชนะเรานะครับมาดูกันนะ
Substitutions taking place.
แผนนี้เล่นไม่ยากครับเน้นไปที่ เอส เอส กับ ซี เอฟ นะครับให้หน้า
Whistle goes, and we start the second half.
สองตัวเล่น คู่กันนะครับแล้วเมส ซี่มันลงมาต่ำยิ่งต่ำยิ่งดีเพราะว่าเมสซี่มันไปกับ บอลได้ดีนะก็เอาไว้หลอกไว้เลี้ยงนะครับ
Oh, that's a key interception. Aimed beyond the defence.
ต้องหัดนะเมสซี่ถ้าเรารู้เหลี่ยมการเลี้ยงบอลของมันมันจะเป็นตัวที่โกงมากครับเป็นตัวที่
That is good pressure, just hounded him off it.
แย่งยากแล้วก็คล่องมากด้วยนะครับ มาครับตัดบอลโอ้
Not the most accurate pass.
โหข้ามฟากมาโดนตัดบอลมาได้ครับ แล้วจังหวะเมสซี่สวนครับเมสซี่กึ่งมาโดนคันเดล่าอ่านเกมได้ครับ
And here's Messi. There's a beautiful simplicity about this contest.
แล้วไหล ยาวขึ้น มาวินิซิอุส
Willing running on one side,
รอครับ จังหวะนี้เลี้ยงกินแดงขึ้นมาก่อนปาดขึ้นมาสวยเมสซี่เมสซี่พลิกเข้าขวาลากไปก่อนแล้วยิงด้วยขวาครับเรียบร้อยครับโอ้โหเมสซี่โคตรคม
dogged defence on the other. And here's Messi!
จังหวะอย่างเงี้ยนะจังหวะเมสซี่ได้บอลนะครับถ้าเขาไม่บีบเรา
The lead is extended still further.
เลี้ยงกินตัวเข้าไปแล้วยิงด้วยซ้ายหรือขวาก็ได้ ครับเมสซี่ตัวนี้
And that really is so, so impressive.
คมมากๆนะครับ แนะนำเลยว่าควรมีนะถ้าใครไม่มีก็คือพลาดไป แล้วนะครับ
So now the difference is three.
สวย จ่ายมาติด ครับโฟเดน
Well, that pass isn't the best.
โฟเดนเปิดมาลูก นี้เอ็มบัปเป้จะขึ้นโขงไม่ได้ครับโดนเคลียร์ไปก่อนแล้วไอคอนยัง
Foden plays it in.
โขงมาได้ครับโอ้โห
Baresi with the clearance.
แล้วประเด็น บอลเหนียวแน่นนะ
He's looking to set free a runner.
ครับนี่ไง เอ็มบัปเป้สวยครับโอ้ จังหวะนี้
Pavard. Passing is crisp and sharp.
สวนมาครับ มันถึงหน้ามาเอ็มบัปเป้โอเคแต่บอลได้ครับไมคอน
Foden. Oh, he's seen that early.
ไมคอนเอ้าโอ้โหโอเคบอลยังถึงที่ปิติเชคครับ
Used a certain sixth sense.
แล้วสาดขึ้นหน้า มา
And here's the To counter.
มาวินิซุสเกมลุกครับ หาตัวว่างครับวินิซุสรอครับรอ เอ็มบัปเป้วิ่ง
Now it's Vinicius Junior.
แต่บัปเป้โอ้ยเมสซี่นี่หว่าขอโทษที แ ล้วเมสซี่ทะลุมาเมสซี่ลิงหลอดม่วงมาลูกนี้แล้วเนต
Well, that looks a decent ball. And the ball's come loose here.
เวดครึ่งมาแล้วเนตเวด หามุม double touch มาแล้วจะดีดครับโอ้โหถ้าเปิดไปแล้วเมื่อกี้นี้ได้ลุ้นกว่าเยอะเลยนะ แต่ไม่เปิดไง
Well, the defence proved infallible then,
ก็จะลุ้น เองอ่ะเนตเวดพลิกมา สวยครับเนตเวด
but that won't be the last they'll see of him.
ลากเข้ามาเนตเวดยิงด้วยขวาอุ้ยซ้ายนี่หว่านะครับผู้พากผิดอีกแล้วเออยิงทางขวาด้วยเท้าซ้ายเออโอเค
That is decidedly lacking. Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
โอ้โห พากเมื่อเมื่อมั่ว มั่วนะครับโอ้ โหพากมั่ว ซั่วนะ แล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้อีกแล้ว ครับกันเดล่า
That's a little off target.
แล้วจังหวะแทงช่องมาวิซูสให้มาที่เอ็มบัปเป้ปัปเป้พลิกมาปัปเป้เลี้ยงไปเองปัปเป้คืนคืนมาเมสซี่เม
Vinicius Junior.
สซี่ม้วนมาเมสซี่
And here's Messi.
บอลอยู่กับเมสซี่โคตรน่ากลัวนะครับ
Maldini calmly anticipates.
สวยครับไปวินิซุสแล้วเอ็มบัปเป้ดีดมาเมสซี่หักเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
Now it's Messi.
แต่ ประตูยิงขา
And that is certainly not what he had in mind.
ตายไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ตรงกรอบนะ แล้วลูกเมื่อกี้ยิงตรงกรอบเข้าแน่นอนนะเพราะประตูไม่โดดแล้วนะครับงงไงพลิกมาปุ๊บบอลมาจากไหนนะครับ จังหวะนี้ครับลูกตั้งเตะจากเตสเตเกนครับใครบอกว่าเหนียวเจอผมไปสี่เม็ดแล้วนะครับเตสเตเกน เหนียวแค่ไหนก็สู้จานเม็ดไม่ได้ครับโอ้แล้ว จังหวะนี้
That's a throw.
ฝั่งเขาเหมือนบอลไม่เป็นใจเลยนะคือเข้าใจความรู้สึกฝั่งตรงข้ามแบบบางทีเราเล่นแบบ จากเอ้ยก่อนหน้าเราเล่นเก่งๆมาพอบางตาแม่งหลุดฟอร์มมันหลุดไปเลยนะ เดมบาเป้ครับ สวยครับเอาบอลมาได้
And it's Nedved.
จ่ายปาเป้รอตัววิ่งเห็นไหมจ่ายไปเรื่อยเลยครับ ไม่ต้องรีบแล้วพลิกมาเมส
Passes coming off in quick succession here.
ซี่เข้าขวาเหมือน เดิมไม่เข้าใช่ไหมเรียบร้อยครับโอ้โหเมสซี่แฮตทริกไปแล้วครับ
And he's
จังหวะคือพลิกมาถ้าเขาไม่เข้าขวาบางคนเขาจะคิดว่าเฮ้ยเมสซี่ยิงขวาไม่คมหรอกอย่าคิดกับตัว สองพันสิบห้านะครับ
stopping him.
สองพันสิบห้า มันยิงได้สองเท้านะครับ
That really is quite fabulous.
คือถ้าคิดว่าสองพันสิบห้ายิงขวาไม่ได้ คือคุณพลาดมาก
All his own doing. Yeah, that's what the game is all about.
คุณเปิด ขวาให้ผมยิงอ่ะ คุณเตรียมโดนเลยนะครับ เพราะมันคมมากเมสซี่ร่าง
Excitement and entertainment.
เนี้ย
What a lovely moment.
ผมรอโดนะถ้าได้โดหน้าเป้ามาอีกตัวหนึ่งนะโอ้โหถนัดสองเท้าทั้งคู่
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him.
จะโกงขนาดไหนคิดภาพแล้วโอ้ โห น่าสนุก โอ้ยโดดสวยครับลูกนี้
This is frightening football. He has increased defensive fear on the way to that hat-trick.
จังหวะนี้ที่ผมจะส่วนใหญ่จะใช้ปีก เลี้ยงกินแดนนะเมสซี่พลิกมา เมสซี่อู้เล่นยากวิล่าไม่ได้ ครับ
Things looking so easy, almost too easy here.
ห้านาที เท่านั้นนะครับ โตศิวาตัดบอลได้ครับโอ้โหกลางก็แน่นเกมลุกก็โหดแล้วเมส
Messi is onto this.
ซี่เข้าขวาอีกแล้วเมสซี่เข้าขวาอีกแล้วโอ้โหยิงเข้าขวาไปสามลูกติดอ่ะ โอ้โห เป็นผมก็กดออกแล้วล่ะถ้าเจอขนาดเนี้ย
To a heavily one-sided scoreline.
เมสซี่มันเถื่อนจัดอ่ะยิง ขวาสามสี่ลูกอ่ะ
This is getting punishing.
แล้วแบบ
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is, is no longer an option.
คือผมบอกเลยว่าเมสซี่ พวกคุณควรมี นะครับ เป็น ตัวที่โกงที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับทั้ง เร็วทั้งคล่อง
Added minutes has been indicated.
ทั้ง คมโอ้โห
Four in the game. He is the man.
ครบเครื่องจะจัดนะ เปิดโมงภาคนี้มันไม่ได้มันไม่ได้โหดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเมสซี่เขาลองยิงไง
Italy tear their opponents apart once again.
ครับก็ดักไว้ ก่อนครับเพราะมันยิงคมครับอย่าให้มันได้ง้างครับ
They are utterly ruthless.
จุดเด่นเลยนะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt.
คุณจะ วิธีแก้เมสซี่ตัวนี้ คือถ้าเจอเมสซี่ อย่าปล่อยให้เขาได้ง้าง นะครับ ไม่งั้นคุณจะโดนเขาใส่สกอร์ ง่ายๆนะครับผมโอเคผมเป็นไงกัน
And time is up.
บ้างครับจบไปแล้วครับ
Italy have won big and in style.
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะสรุปคร่าวๆ สำหรับแผนนี้นะ
Everything went for them. Their poor opponents left chasing shadows.
เน้นไปทางเอส เอสกับ ซีเอฟ นะครับส่วนตัวปีกก็
A scintillating performance.
อ่าช่วยเติมนะครับ เพื่อเล่นทางด้านกว้างได้นะครับให้แบบมี
Messi, very much the hero in this game.
ตัว คอยถ่ายบอล
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
กว้างๆเพื่อที่จะให้ตรงกลางมันกว้าง
Italy certainly ran a perfect race from start to finish.
มันโล่ง แล้วก็สามารถพลิกยิงได้อะไร ได้นะครับ ส่วน เอส เอสแนะนำนะครับ
Out of the blocks quickly, they got themselves in front and they just didn't look back.
สองเท้ายิ่งดี นะครับเมสซี่ ก็ดีนะครับ เมสซี่นี่คือตัวเก่งเลย เอส เอส Creative Playmaker ก็
Well, thanks to Jim,
โหดนะ Hole Player ก็ได้
we both wish you a very good evening.
เอ็มบัปเป้ ร่างร่างเขียวล่าสุดก็ได้นะครับ มันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับตัวที่ยิงสองเท้าได้หรือยิงคมๆนะครับไปพลิกยิงไว้ช่วยสอดขึ้นมายิงได้นะครับ ประมาณนี้ครับเกมรับแน่นอยู่แล้วนะครับเพราะมีกลางรุกถึง สอง ตัวแล้วก็ติดกับกองหลังเลยคือถ้าคุณเป็นแอคเคอร์แมนสักตัวหนึ่ง Defender Defensive อ่า Destroyer หรือว่าจะเป็น Box to Box ก็ได้นะครับโอเค ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม